มาอีกแล้ว กลับกันมาสักทีนะไอ้เกมเหลี่ยมเนี่ย เออโอเคครับผมก็สวัสดีสวัสดีทุกคนด้วย วันนี้เรามาอยู่กับไอ้เกมเหลี่ยมนี่แล้วนะ ก็มาอยู่กันในคอนเทนต์ที่น่าจะ the best ที่สุดนะช่วงนี้ก็คือ RLCraft ผมรู้วิธีเล่น RLCraft ดี ดังนั้นก็ไม่เป็นไรเท่าไหร่ ทีนี้ เออ เออ นั่นแหละ เกลียดการ control แบบนี้จังเลย อันนี้ตรงไหนเนี่ย อย่านะ อย่านะ เอาไอ้เหี้ยบ้านเหี้ยที่ไม่มีเตียง ไปแล้วกู หาบ้านหลังใหม่ มีเตียงเปล่า thank you เฮ้อก็มีแอปเปิลลุก กูจะนอนเตฟแล้ว ทีนี้ก็จะเกิดที่นี่แล้ว อ่าสบายใจ อ่า ทีนี้ก็ไปหาฟลินต์กันดีกว่า เอ้ย ชีวิตกูนี่ดีดีไงเฮียเย็ดแม่ ต่อย เอาติด weakness ด้วยอ่ะเอาเอาเลย เอากูเลย เอากูให้สุดไอ้สัสเก๋าขนาดไหนฮะ ฮะ อ้าวทีนี้ก็สู้กูไม่ได้แล้ว อย่าทำร้ายดางฟ้า
これがレクイエムだ。
เออเออ เออเออ mining อ๋อ กูเข้าใจแล้ว โอเค เข้าใจแล้วว่าผมต้องทำอะไรยังไงมั่ง ไปหาเก็บผักมากิน อัพเวลก่อนมากินกันเชี่ย อุ้ย ไอ้แพะไอ้เหี้ย เหี้ย ไปไกลๆก่อนก็ได้วะ ได้อะไรมา โค้ดฮอนทริง ทริงเกตแบ็กสล็อตอ่าฮะ mining อะไรเนี่ย mining หรือสแตอะไรสักอย่างวะจำอ่านไหม อ่าฮะเก็บทิงเกรดไว้ในนี้ อุ้ยเหี้ย ไม่คิดนะว่ามึงจะจิกกูด้วยเนี่ย ทีนี้ก็ไปนวดขามอนต่อ เออ ตีไม่ได้อีก <laughs> เหี้ย เหี้ยได้ที่บังเบลแล้วเว้ย แม่ง นอนประชดชีวิตแม่งเลย ก็หลังจากตรงนี้ผมก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วนอกจากการล่อมอนมาลงหลุมแล้วก็ไล่นวดขาพวกมันทีละตัวทีละตัว ดังนั้นก็ ขอใช้วิธีนี้เลยแล้วกันนะสำหรับ part นี้ขอพอแค่นี้แล้วกันนะไว้เจอกันใหม่ part หน้า